การทดลองเล่นของเกม Resident Evil ภาคที่ สาม Remake นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามี Easter Egg มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์หรือว่าสิ่งต่างๆที่เพื่อนอาจจะตกหล่นไปนะครับ วันนี้ผมก็จะจะมารวบรวม Easter Egg แล้วก็ปริศนาที่จะต้องแก้ในตัว demo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม Easter egg แรกของเรานะครับก็คือนักร้องวง Big E นะครับ ซึ่งนักร้องวงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในนักร้องวงที่จะมาตะลอนทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้นะครับในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับแต่ว่าตัวเขาแล้วก็ทีมเนี่ยไม่ได้มานะครับเพราะว่าเนื่องจากมีไวรัสระบาดในเมืองซะก่อนนะครับทำให้เราไม่ได้พบหน้าตัว Big E นะครับแต่ว่าเราได้เห็นหน้าโปสเตอร์ของเขานั่นเองนะครับว่าจะมีการมาจัดคอนเสิร์ตในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีโปสเตอร์เนมิซิสปะทะกับจิลนะครับซึ่งจะเป็นการบอกว่า Resident Evil ภาคที่ สาม Remake จะมาจำหน่ายวันที่ สาม เมษายนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโปสเตอร์ของด็อกเตอร์สองคนนะครับซึ่งเป็นด็อกเตอร์แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือด็อกเตอร์โทมัสผู้สร้าง megaman นะครับแล้วก็ตัวร้ายอย่างด็อกเตอร์ไวลี่นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวร้ายของเกม Rockman เช่นกันนะครับมีการเขียนข้อความสุดตลกนะครับว่าจะมีการประชุมวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็พูดถึงหัวข้อว่า robot นั้นจะก้าวข้ามมนุษยชาติของเราไปหรือเปล่านะครับผมซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ตุลาคมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้จัดงานที่นี่แล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าได้มีการพูดคุยกับดรไลท์แล้วก็ดรไวรี่ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีการเขียนอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ จะมีโปสเตอร์หนึ่งครับที่จะเหมือนกับหน้าตาของเอเลี่ยนเลยนะครับแล้วก็จะเขียนว่า Thailand of the Deep นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะโปสเตอร์คล้ายๆกับเอเลี่ยนแล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมีหน้าตาคล้ายกันด้วยนะครับก็เป็นโปสเตอร์เอเลี่ยนนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ยังมีโปสเตอร์หนังอย่าง The Terminator หรือว่าคนเหล็กด้วยนะครับ โปสเตอร์ของ Pennywise นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่อง It โผล่จากนรกนั่นเอง แล้วก็ต่อไปจะมีโปสเตอร์ของช็อกโกแลตอันหนึ่งครับที่ชื่อว่า Nido Bite นะครับซึ่ง Nido Bite เนี่ยมันมี มัสคอตไดโนเสาร์สองตัวนะครับก็จะมีไดโนเสาร์ตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีเหลืองนะครับซึ่งน่าจะเป็นการนำเสนอถึงเกมเกมหนึ่งครับของค่าย Capcom ก็คือ Dino Crisis นั่นเองซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นคนผมสีแดงนะครับแล้วก็พระเอกเนี่ยก็เป็นคนผมสีเหลืองนั่นเองนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างเกม Dino Crisis ขึ้นมานะครับ รวมไปถึงจะมีโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Top Gun นะครับก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทอมครูซเล่นนะครับ ต่อไปก็จะเห็นเป็นหน้าปกของตัวละครคนหนึ่งที่ใส่แว่นนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือตัวละครอย่างกัปตันคอมมานโดนั่นเองนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครมาสคอตของเกมกัปตันคอมมานโดของค่าย Capcom นะครับในช่วงปี เก้าสิบ ที่ดังมากๆเลยนะครับ ภาพยนตร์หน้าปกอย่าง Disaster นะครับเป็นหนึ่งในเกมของค่าย Capcom ครับที่ชื่อว่า Lost Planet นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เอาตัวรอดแล้วก็มาต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนแล้วก็พวกศัตรูตัวใหญ่ๆนะฮะ เป็นตู้เกมของค่าย Capcom นะครับ ก็คือ Capcom Bowling นั่นเอง ซึ่งเขาได้มีการเปลี่ยนโปสเตอร์เป็นเจ้าลูกบอลโบว์ลิ่งที่น่าสยองขวัญนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือเกมของค่าย Capcom เหมือนกันคือ Wolf of the Battlefield นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เคยออกมาในช่วงยุค เก้าสิบ นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับในตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยจะมีกลไกนาฬิกาอยู่นะครับ ซึ่งปริศนานี้ลักษณ์ที่เหมือนกับเป็น Clock Tower อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับมีจุดให้เราใส่เพชรด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเพชรอันเดียวกับที่เราจะได้แก้ปริศนาในฉากนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาสังเกตตรงตัวผู้สร้างรถไฟนะครับ ก็คือไครโบรเนี่ยก็คือสองพี่น้องคนนี้นะครับ ที่สร้างรถไฟนี้ขึ้นมานะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ โดยสร้างให้กับเมืองแรคคูนซิตี้นะครับ โดยใช้เงินทุนของบริษัทอัมเบร่ามาตลอด เก้า ปีนะครับ แล้วก็ได้เปิดใช้งานจริงในปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ ทำให้เศรษฐกิจแล้วก็เมืองแรคคูนซิตี้เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดดเลยครับ หลังจากที่มีรถไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมมากเลยครับ โดยผลงานนี้ก็ต้องขอบคุณเทศมนตรีเมืองแรคคูนอย่างไมเคิลวอลเลนด้วยนะครับผมที่มีหนึ่งในตัวละครที่มีโผล่ขึ้นมาในรูปปั้นของภาคที่สามต้นฉบับนะครับ ซึ่งซึ่งในจุดสังเกตนี้นะครับจะเห็นได้ว่ารูปภาพทางด้านซ้ายมือน่าจะเป็นตัวละครอย่างเทศมนตรีวอลเลนนะครับ ส่วนขวามือทั้งสองพี่น้องนั้นก็จะเป็นคนสร้างรถไฟนั่นเองนะครับ จะมีป้ายไฟแอมเชียสนะครับ แล้วก็จะมีรูปบริษัทอัมเบล่านะครับที่เหมือนกับภาคที่สองรีเมคด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังมีปั๊มน้ำมันสเตเกียด้วยครับ ก็เป็นหนึ่งในปั๊มน้ำมันที่สำคัญนะครับที่เคยออกมาในภาคต้นฉบับด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูร้าน Toy Uncle กันนะครับซึ่งเป็นร้านของเล่นนะครับ ก็จะมีป้ายการ์ตูนของ Raccoon Toon นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการ์ตูนที่จะฉายในเมือง Raccoon City นะครับ แล้วก็จะมี Monster Shooter นะครับ ซึ่งจะให้อารมณ์คล้ายๆกับเกม Monster Hunter ของค่าย Capcom นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีปืนฉีดน้ำของเกม Dead Rising ด้วยนะครับ ที่แอบไว้อยู่นั่นเองนะฮะ Toy Uncle นะครับ ซึ่งจะมีเขียนว่า Mega Man ด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นตุ๊กตา Mega Man ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกับที่เคยออกในของภาคอเมริกานั่นเองนะฮะ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี Ghost in Goblin นะครับ ก็คือตัวละครอย่าง Arthur นั่นเองนะครับ ซึ่งได้ต่อสู้กับพวกปีศาจอยู่นะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของเขานะครับ แล้วก็จะมีเป็นสถานที่ Fox Park นะครับ ซึ่งเป็นสวนที่อยู่ตรงข้างๆของเมือง Raccoon City นั่นเองนะครับ ก็ใกล้ๆกับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็จะมีรูปโลโก้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว noodle นะครับ หรือว่าอาหารของบริษัทอัมเบร่าที่เป็นบะหมี่นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับโซ่ที่กำลังตรึงเส้นทางไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาของมาแก้นะครับ แล้วก็จะมีคูโซดาด้วยครับ แล้วก็จะมีหน้าตาของ Tomato ที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็นี่คือมีบับเบิลเบียร์ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ของ Lone Wolf อยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เคยออกมาในภาค Operation Raccoon City นั่นเองนะครับ ในห้องครัวนะครับจะมีสลัดเกลียวอยู่นะครับซึ่งสามารถตัดโซ่ได้นะครับก็จะเหมือนกับภาพในภาคที่สองรีเมคแล้วก็ภาคที่เจ็ดนั่นเองนะครับโดยเจ้าการตัดโซ่นี้นะครับมันก็จะมีประตูอยู่ประมาณสามอันด้วยกันนะครับที่เราสามารถตัดโซ่ได้นะครับก็จะมีเส้นทางที่เราออกมาจากฝั่งด้านหลังของร้านโดนัทนะครับก็จะมาเจอกับตรงนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็สามารถตัดได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงนะครับก็คือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะครับที่เราได้ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงครับที่เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ในการตัดโซ่เพื่อที่จะเอาลูกซองได้นะครับซึ่งปืนลูกซองนี้ก็จะอยู่ในห้องที่จะเป็นห้องควบคุมรถไฟนั่นเองนะครับเราก็จะเข้ามาด้านในนะฮะใช้เจ้าตัวสลัดเกลียวนี้นะครับตัด โซ่ออกมานะครับแล้วก็สามารถใช้ลูกซองได้ทันทีเลยครับ ปริศนาที่สองนะครับก็คือจะเป็นตู้เซฟนะครับซึ่งก็สามารถแก้ปริศนาง่ายๆครับคือจะมีเขียนไดอารี่อยู่ข้างๆนะครับตัวไดอารี่มันเขียนว่าเป็นเจ้าเป็นของเจ้าของร้านแห่งนี้นะครับก็คือว่าเจ้าของร้านแห่งนี้ได้มีการขายเจ้าตัวแชมพูของอัมเบร่านะครับซึ่งเป็นแชมพูปลูกผมนะครับซึ่งก็ขายดิบขายดีนะครับแต่ว่าได้มีการซื้อตู้เซฟออกมานะครับแล้วก็มีการเขียนโค้ดไว้ที่เจ้าตัวน้ำยาปลูกผมนี้นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ในโลโก้ตรงร้านยานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านยานะครับเลสโตนนะครับตรงนี้ก็จะเข้ามาด้านในนะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีโลโก้อันนึงนะครับซึ่งจะเป็นน้ำยาปลูกผมนั่นเองนะครับก็จะเป็นเบอร์เก้าหนึ่งแปดนะครับซึ่งก็จะหมุนไปทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ เราก็จะกดไปเราจะกดเลขเก้าไปทางด้านขวามือก่อนนะครับเสร็จแล้วเรากดเลขหนึ่งไปทางด้านซ้ายมือเสร็จแล้วเรากดเลขแปดไปทางด้านขวามือนะครับเราก็จะได้ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมานะครับ เจ้า red dot นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถผสมกับตัวปืนพกของเราได้นะครับเพื่อที่จะให้เราได้เล็งแม่นขึ้นด้วยนะครับโดยเจ้าไอตัวโลโก้ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับมันก็เป็น Easter egg ด้วยครับก็คือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่เคยออกมาในภาคต้นฉบับด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราจะเล็งแม่นขึ้นนะครับตอนที่เราใช้เจ้าตัว Red Dot นี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เป้าหมายของ demo นี้คือให้เรานั้นไปหาสายยางในการฉีดเจ้าตัวตรงเพลิงที่ไหม้นะครับเราก็จะต้องไปจัดการได้นั่นเองนะฮะ โดยนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวที่เนมิซิสได้มีการใส่ปรสิตเข้าไปนะครับถ้าเราโดนมันโจมตีนะครับเราจะโดนมันกัดจนตายทันทีเลยนะครับ และนอกจากนี้ยังมีการที่เราสามารถได้ปืนกลหรือว่าปืน Assault Rifle ได้ด้วยครับ โดยถ้าเราตายเราสามารถกดสี่เหลี่ยมเพื่อเปลี่ยนโหมดได้ครับ เพิ่มเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นโหมดช่วยเหลือแทนนะครับ ซึ่งเจ้าโหมดนี้นะครับจะทำให้เราสามารถได้ปืนเพิ่มแล้วก็ได้ช่องเก็บของเพิ่ม รวมไปถึงยังได้การผสมปืนที่เพิ่มขึ้นนะครับ สมมุติเราเก็บ gunpowder มาผสมกันปกติได้ สิบห้า นัดเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราผสมครั้งนี้จะได้ สามสิบ นัดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นโหมดง่ายนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มเป็นปืน Assault Rifle เข้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเล็งยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล็งปุ๊บมันก็จะเล็งไปที่หัวทันทีเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับ ถ้าเรากลับมาที่ตรงสถานีรถไฟนะครับ เราเห็นได้ว่าคาร์ลอสได้ หายตัวไปแล้วครับ
I sent Carlos to clear rubble from tracks.
และ มิคาเอลก็ได้บอกว่า ตอนนี้คาร์ลอสกำลังจะไปเคลียร์ทางอยู่นั่นเองนะครับผม
Gives him chance to clear rubble from his brain. <laughs>
นี่ก็จะมีป้ายยาของ Umbrella Corporation นะครับที่บอกว่าทำให้ชีวิตนั้นดีกว่าเดิมได้นะ แล้วก็จะมีโลโก้ของร้านเลี้ยงสัตว์อยู่อันนึงนะครับ ที่จะเหมือนว่าจะชื่อว่า Eagle Paint Shop นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวละครในเกม Street Fighter ตัวนึงครับ ที่ชื่อว่า Eagle นั่นเองนะครับ เนมิซิสนะครับสามารถโผล่มาเจอหน้าเราได้โดยการที่มันจะพุ่งออกมาผ่านทางใช้ตัวสายหนวดของมันนะครับ ที่จะพุ่งออกมาคล้ายๆกับตัว Spider-Man เลยนะครับ ซึ่งจะมีการโผล่ตามฉากหลายๆฉากนะครับ ซึ่งตัวเนมิซิสเนี่ยมันจะมีบางจุดนะครับที่มันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ยกตัวอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะครับ ที่เราได้มีการตัดโซ่ไปแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะเข้ามาด้านในได้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดครับสำหรับตัวเกม Resident Evil ภาคที่สาม Remake ก็มีการเพิ่ม เพลงประกอบ safe mode เข้าไปนะครับ ในห้อง save ก็จะเป็นบอกเลยว่าเนมิซิสไม่สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็เป็นในส่วนของตัว Easter Egg ความลับแล้วก็ปริศนาในตัว demo ที่ผมได้มาแชร์ให้เพื่อนได้ดูกัน แล้วก็อาจจะพลาดไปนะครับ ยังไงผมก็จะมาแชร์คลิปแบบนี้ให้เพื่อนได้ดูกันอีกเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราจะมาต่อกันในคลิปหน้ากับการรวบรวมตัวละครชาลี ยี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่แอบอยู่ใน demo แห่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันนะครับผม ยังไงก็สามารถพูดคุยผ่านทางเพจ Facebook หรือว่าเพื่อนๆติดฉากไหนตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถแชทมาหาผมได้ทางเพจ Facebook นะครับ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ยังไงถ้าผมผิดพลาดอะไรหน่อยขออภัยไว้ด้วยครับ ยังไงก็ฝากคุยตามทางดูช่องของเราพูดคุยทางเพจ Facebook แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ